ของใคร
ครับ
กันวันนี้ก็ไม่ห่วง
ทีมไหนก็ได้ครับนะครับที่นี่รับได้ทุกทีมฮะ ชนทุกความจริงฮะไม่ว่าแหวนไม่ว่าถุงมือนะครับมันครบอยู่แล้ว นะครับ
โอ้ไม่
นั่น เก็บเลยเก็บเลยตกเลยมั้ง
แอบถ่ายปู พี่น้อง FC แอบถ่ายปูมาเหยียบถังน้ำ
ด้วยเบอร์โทรพี่
<laughs> เนื่องจากว่าก็ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ ก็จะอัดเป็นคลิปสั้นให้พี่น้อง FC ของลุงพลป้าแตนดูนะคะ
คนระดับของนะครับประชาชนนะครับมานั่งบูลลี่คนอื่น
โอเค
ก็ชิบหายทั้งนั้นแหละครับไม่เหลือหรอก
ฟังปู่ไปด้วยกันนะคะ
คนเราจะแค้นหรือจะอะไรสักขนาดไหนก็ช่าง มาคนอยู่ในระดับนั้นแล้วมันจะต้องนิ่ง นะครับ
เจอไหม
ทุกวันนี้มันก็อับอายแทบจะเอานะครับถุงคลุมหัวออกเดินทางแล้ว
คนดังเยอะนะคะพี่น้อง FC <laughs>
52
นะ
คนดังเยอะนะคะ
ก็ถึงบอกงานศัลยกรรมหน้าแต่ไม่ได้
314
ที่เห็นนี้คุ้นๆไหมคะ
ศัลยกรรมใจ
คุ้นไหมคะ
ตัวเองมองตัวเองดีแต่ไม่มองว่าคนอื่นเขาจะมองยังไง ก็แย่ครับ
อันนี้ถอดทดสอบไม่ได้ที่มันช้าเนี่ย
ชัดๆหน่อย
รูปยังไม่ขึ้นเลย
ผมตายไม่ได้แล้ว
มันช้า